ปะ
ไม่มีใครเอาลงจริงๆวะ
เฮ้ยมันต้องแบบ10 ตี้อ่ะโดนโถมมาทีเดียว
เดี๋ยวตาหน้าขอไปอยู่ตึกโรงพยาบาลแล้วมาโถมให้หมดเลยอยากโดนโถมใครที่ทนายอยู่อ่ะ เฮ้ยเห็นเหรอ
โอ้
โอเค เฮ้ยมีรถจอดด้วยหน้าบ้านอ่ะ
1 2 3
เฮ้ยเหมือนปาเน็ตไปว่ะ
อะ
อืม
เฮ้ยเราลงไหนอะสอง
ฟุกอยากเจ็บแน่เลย
โฮชิงกิ
เฮ้ยเราต้องเล่นแบบชาญฉลาดเราต้องเล่นแบบกินไก่
เนี่ยเป็นเจ้าของเครื่องบินไง เฮ้ยมีบนหัวตีหนึ่ง
นี่มันจะไปสู้อะไรเราได้
อ่า
แก๊งเรามันแก๊งโพอยู่แล้ว มาดิ มันอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
เจอพี่พีทเฉย เนี่ยน้องฟุกอยู่นี้นี่ว่า
เจอพี่พีเฉย
เจอพี่พีทเฉย
เจอพี่พีเฉยอะ
แล้ว
<laughs> เออ
บังเอิญเลยน้องฟุก
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ได้เลยได้เลย
โอเค
อ๋อ
โอเค
ปวดคอ มาผมมาแล้ว
เข้าหัวเข้าหัว
วิ่งปิดอยู่วิ่งปิดอยู่วิ่งปิดอยู่ มาหน้าที่เลยพีท
เฮ้ยมันวิ่งถอยไปข้างหลังไหม
ไม่มันอยู่ด้านเดียว
อ่าฮะ
นี
ครับสวัสดีครั่บ
พีทเล่นเองก็ได้นี่เอากระสุนเขียวไหมเนี่ย60 นัดอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอ้ย
เนี่ย
เอาเดี๋ยว
ตามชามาแล้ว
เฮียมันสามชา
ใครวะเนี่ย
เออน่ะอันนั้นฟุกเปล่าวะ
มาแล้วเหรอ ไม่น่าใช่นะ
โอ้โหนั่นไงใช่เลย
หรือเราจะกลับดีทุกคนเล่นแบบมันสมอง <laughs> มันสมองหรือว่าไอ้เชี่ยนี่ยิงจังเลยกลับไปเอามันดิอันนี้มันวอนอันนี้มันวอน
เฮ้ยไอเนี่ย นี่มันน่าสงสัยวะ
อันนี้มันวอน มันก็ยิงจังเลยเฮียใช่เหรอ
เฮ้ยมันหลายตัวนะ
ไม่รู้เฮ้ยใกล้ๆมี
ไหน
อุ้ยปืนลั่น
เฮ้ยโอ้โหใครยิงวะหน้าใครยิงวะ
ปืนลั่นอ่ะ
นี่ยิงดิยิงเอ้าเฮีย
หน้าโอ้ยเป็นกล่องเลยว่ะ
เฮียน้องโฟ
ใครยิงอ่ะ
นี่ยิงนึกว่าบอท
เฮ้ยปืนลั่นไม่เกี่ยวนะดีค่ะ
น้องฟุกโดน เอ้ยอย่างนี้ดีโดนน้องฟุกถอนซับแน่
น้องโฟพี่ขอโทษ ใจ
ดีโดนแน่
ใช่ใช่ใช่
พี่ขอโทษ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นโฟก
ใช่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 
เฮ้ย
เฮ้ยตึกนี้มันมีนะ
ตึกนี้ก็มีตึกนู้นก็มีนะ
ใช่ตึกนี้มีตึกนี้มี
มันเริ่มหลายตัวแล้วเนี่ย
ตึกนี้มีใครอยากเป็นผู้ท้าชิงเปล่าตึกเนี้ยใครจะคอสสรุป
ได้ดิได้ดิไปโถมด้วยกันให้หมดเลยดีกว่า
เฮียใจคอไม่ดีเชีย
เก็บน้ำมันกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกันเลย
แล้วถ้ามันมายึดตึกเนี้ย
เราก็ค่อยขับรถกลับมา
ก็ชาร์จ
โอเคไปด้วยกันไป
ใหม่ไง
ต่อ
ด้วยกัน
มันไปยึดตึกนี้ก็ชาร์จ
ไปเลยเออไป
ไปด้วยกันไปได้
ต่อ
ด้วยกันเลยไป
ไกลไปไปไป
หาโชเฟอร์ก่อน
ไปด้วยกันไปได้ไกล มาแล้ว
รอสวนพอรอสวน ไม่มีกิ๊บ
ไม่มีไม่มีฮะ
เงียบ
เฮ้ยมันมีเสียงอยู่นะ
ไปแล้วไปแล้วเนี่ย
นิ่งไง
เมื่อกี้มันอยู่โอ้ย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 
เฮ้ย
นี่ไงไป
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบนเอ้ย
แล้ว
ผ่านแล้ว เออ
นี่เนี่ยสะดุ้งเลยครับสะดุ้งเลยครับ
ล่วงเลยล่วงเลย
เมียไม่มีเมียไม่มี
ล่วงเลย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ล่วงเลยเฮ้ยเรากลับไปหาคนนั้นไหม
เอ๋
เอ้า มันนอนอยู่เหรอ
ไอ้ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้แม่งนอนอยู่ นอนนิ่งเลยอ่ะ
มันร้ายมันร้าย
ไอ้นี่มันมีทุกตึกเลยปะเนี่ย
ไม่ถูก
แม่งไป
ไปเก็บของน้องฟุกให้น้องฟุก
ขับรถไปขับรถไป
โคตรงอนอ่ะไม่ทักไม่ทักหาแล้วเอ้ยใจเย็น ใจเย็นน้องฟุกใจเย็นพี่ขอโทษ
ไป 52ไป
เฮ้ยแฟร์ขึ้นว่ะ
รวมกันก็น่าจะ 75 เออรวมกันน่าจะ70อะครับ
ไม่เอาโหนึกว่ารถติด โอเคอุ้ยอยู่แฟร์ใกล้ๆเลยนะเนี่ยไปไหมไปไหม
ได้ขอเช็คของเฮ้ยหน้าที่มีคนมา อ๋อไม่ใช่บอท ขอเช็คของน้องฟุกก่อนนะ
ไหนดูหน่อยซิรวยหรือเปล่าเอ้ากล้องหายไปไหนอะ
เฮ้ยไหนของน้องฟุก โอ้ยรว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 ยน้องฟุกรวยมาก
<laughs> โอ้
ทิ้งคูณ3ไปแล้วนะโอ้ยน้องฟุกรวยมากเลยครับ
M4 เลย M4 เลยเปลี่ยนเลยอย่างงี้เปลี่ยนเลย
โอ้ยไปฟาร์มไหนมาเนี่ยน้องฟุก น่ารักมาก ของน้องฟุกเดี๋ยวพี่สานต่อให้ไป มามีน้ำมัน3ถังเติมยาวๆเฮ้ยพีทไปกันมันอยู่ในนี่เลยพีท
ใช่ใช่ ในโกดัง
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่บนนี้
เราเปิดก่อน
ใช่ใช่
ก่อนไหม
เราเปิดก่อ
อ่า
ใช่ใช่
นเปิดก่อนได้เปรียบ มันเหมือนจะมี
ได้
เอ้ยมันรอรับว่ะเอ้ยมันมอง
แค่2 คนว่ะ เหมือนจะมีแค่ 2คน
มาว่ะเอ้ยมันโล่งว่ะมันโล่งพีทมันโล่งว่ะ
มันมีแค่2คนมันมีแค่2 คน
อย่างนี้ต้องจัดมาเลย
เฮ้ยไม่ใช่2คนละ
เฮ้ยมีคนนอนอยู่ด้วยเห็นไหม จัดแม่งเลยเอ้าเนินบาร์กแม่งเลย
เฮ้ยขับรถไปชนมันไหมตรงนั้นอะ2
ได้ได้
ให้มันคนเดียวเองมัน เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเจ็บเจ็บโอ้ยล้มเลย
โอ้ย
โอ๊ยเหี้ยมันยังติด
มันปืนหนัก
อุ้ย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 
มันปืนหนักมันปืนหนัก
ปืนมันอานุภาพแรงสูง
ขึ้นรถวิวก่อนอ๋ออยู่ขอบไอ้นี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปตรงควันนั้นก่อนดีกว่า
แล้วตรงนี้ล้มนะตรงนี้ล้ม
ได้พี่จะไปด้วยปะ
มันกำลังขึ้น buggy นะ
ไม่เดี๋ยวพีทอยู่นี้ก็ได้
ได้
มันจะขึ้น buggy ไปดึงเพื่อนเปล่าวะไม่รู้อะ
ได้
โอเคไปก็ได้
เห็นปะ
เราไปอยู่ตรงสโมกแม่งนั่นแหละสโมกทำไมไอ้พวกนี้เอ้ยมันมีคนอยู่ข้างนอกคนนึงเห็นเปล่าสอง
ใช่ใช่ใช่
ข้างหน้าเราพี่ เอาอีกเหี้ยสโมกหมด
เน็ตได้
ซ้ายตัวหนึ่งเดี๋ยวเก็บขวาให้
ต้นไม้นี้ล้มไหม
โอเค เอ้าเชี่ยกูโดนอะไร
ซ้ำ
ดาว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 
ยิงวะเนี่ยอ๋อกูโดนตรงนี้ยิง
โอ้
โดนตรงนี้ยิงโดนตรงนี้ยิง
ตรงไหน โอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมด
ตายเลยอ่ะไอตัวเนี้ย
สวยมันเอาปืนอะไรยิงเข้าหัวไม่รู้เชี่ยกอง
MK
กอซ่าไหมตัวเนี้ยมันมีกอ
ไม่เหลือแล้ว
ออกกอซ่าเหรอเออเออ
ซ่าด้วยตรงเนี้ย
มันเหมือนมันจะมีคาด้วยยิงเข้าหัว
กอซ่ามันเก็บเสียงใช่ปะ
มันมีทั้ง MK ทั้งกอซ่าเลยป่ะไอตี้เนี้ยแม่งรวย
แตกเลย กูหัวไม่เหลือเลย
อ่า
มันต้องเล่นปืนนี้แล้วแหละ
โอ้ไปเลยสับเลยอย่างนี้สับเลย
นี่ขอหมวกหน่อยครับ
<laughs>
ขอหมวกหน่อยครับ ขอบคุณเลยครับ นี่ครับน้องเจนสวัสดีครับผมแล้วพี่ผมไม่กดเลยโอเค <laughs> ขอบคุณนะครับน้อง
เฮ้ยรถยังไม่ระเบิด
โอ้ยตรงนี้ศพบึ้มเลยสหาย
โอ้ ได้เดี๋ยวไปนี่ครับน้องเจน
เฮ้ย
นี่ศพนี้ศพนี้
ไม่พี่นี่เล่นอยู่ไงก็เลยไม่ได้ดู
ศพนี้
เฮ้ย
พี่ดีครับ
อะไรวะ
กลัวแฟนไหมครับไม่
โอ้
เฮ้ยมัน
กลัวครับ
ในนี้ศพแม่งเป็น10เลยอะ
คืออะไรอ่ะ
ไหนเฮ้ยไม่พีทมาร์คชุดไงสอง
ทำไม เหรอ แล้วทำไมมันขึ้นค้างยาวเลยอ่ะ
นะ
ไม่รู้สิ
อ๋อ
เนี่ย
ไม่รู้สิแต่ไปเก็บ airdrop กันก่อน
เอ้าเฮ้ย
พี่เจอกันพีท
แป๊บนึงเก็บ airdrop ก่อน
<laughs> ไม่เอา AW
เลย
พี่เจอกัน
เหรอ
เฮ้ยพีทไข่มันเอ้ยสองไข่มันมาจอดสองคนสอง
อ้าวอ้าว
ก็ว่าอยู่ไข่แม่งมาจอด
เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวสมองใส่รถแป๊บนึงรถแม่งจะระเบิดแล้ว
อ้าว ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยมันหยุด mark ให้หน่อยได้ไหมตรงไหน
ตรงนี้เลย
โอเคอ้อมยิงหัวแม่ง
รถจะระเบิด
เนี่ยโอ้ยมันยิงรถเนี่ย
ดาวดาวดาว
ทำให้
มีเพื่อนมาเติมไปสองตัวพีท
อ่า หายเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเต็มเลยว่ะ
จะน็อก กลับก่อนตั้งหลักก่อน
นี่กลับไม่ได้แล้ว
เชี่ยก็ว่าอยู่
เดินไกลเจ็บอีก
แม่งเต็มเลย 3-4 ตัวเลย
เฮ้ยมีมาตรงหน้าดิมีมา
มันเยอะขนาดนี้
เพื่อนมัน
เดินบนดาวพี่เดินบนดาว
โอเคโอเค
เดี๋ยวตามไป แป๊บนึง
ทำไมมันเดือดจังวะ
เดือด
มันเดือดจังวะ
เฮ้ยเหมือน บนเนี้ย2ตัวนะนั่นไง
ได้เดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
อุ้ยโอ้โหเจ็บมากเฮ้ยล้ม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 
พลังไปแล้ว
สวยสวยดาวสองดาวสอง
ดูเลือดก่อน
เขาน่าจะดึงกันเสร็จว่ะพีทเราต้อง
นี่บนนี้บนนี้
ได
ฉีก
ใช่
้กำลังไปพี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวที่ขับรอให้ละกันให้มันไม่ต้องชุบแล้วก็รีบวิ่งมานะ ยาฮ
เปิดวิ่ง
โอเค
ู
เฮ้ย
ยาฮูอ้าวเชี่ยกูชนแม่งน็อก
อ้าว
เฮียปืน
โอ้โหยัดแม่ปืนหนักเลยวิ่งมาแล้วคนหนึ่งหน้าดิเห
ร่วงเลย
ลืออีกตัวหนึ่งชุบอยู่ตรงนี้ ชุบอยู่ข้างหน้านี้เลย มึงชุบทำไมมึงชุบทำไมมึงชุบทำไม
สุดยอด
เฮ้ยเหมือนปาเน็ตไปว่ะ
อะพูดดี พูดดีๆ
เหมือนปาเน็ตเฉย
ไอ้เหี้ยขับอยู่ชนแม่งร่วงเฉยเลย
โอ้แม่ง พวกนี้แม่งรวยจัด
รวยมันรวย ไหนเอ้ยมันมาแล้วมีรถมา
ไหนไหนไหน
หน้าเรา
เฮ้ยโอ้โห
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ไง เฮ้ยมันหนีมันหนีขับไปเลย
หนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เฮ้ยมันมีเพื่อนตรงหลุมหน้า
ใช่เหรอไอ้เหี้ยมันตั้งหลักแล้วใจเย็น
เนี่ย หน้ามันจอดมันจอดไปไป
ไปแล้วดันเลยเหรอ
ว้าวตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
<laughs>
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพื่อนพวกนายลืมเราหรือยัง
กูตกมาตะกูตกน็อก
เออ
เฮ้ยมันมีอีกคนหนึ่งปะ
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมัน
ล่างล่างระวัง
ตายเลยมันตายเลย
มีหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนู้นด้วย
ขวาล่างระวังขวาล่าง
โอ้ยโอ้ยชุบได้ชุบได้
ขวาล่างมีลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
หมู่บ้าน
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปชุบพีทนะ ไอ้เหี้ยกดลงรถมาตกน็อก
นี่พีชอยู่หลังรถนี่นะ
โอเคโอเคโอเค
พีชอยู่หลังรถนี่
โอเคเดี๋ยวดิปั๊มยาก่อนเฮ้ยมันเหมือนจะขึ้นรถปะ
โอเค
เฮ้ยมันมาแล้ว
นี่นี่ นี่นี่พีชอยู่ตรงนี้เพื่อน
ส่งเวลาให้ ส่งเวลาให้ไม่ต้องห่วง
เพื่อ
เอ้ยกูขับมาอย่างเสือเลย แม่ง ก้มอย่างหมาเลย
อยู่ตรงนี้คือแบบคุมไม่อยู่เลยวะ
เอ้ย
เชี่ยตกรถนะ <laughs> คือผมนึกว่าลงมาแล้วมันจะไม่เป็นไรเว้ยลงมาแล้วผมน็อกตามดีนะมีสองอยู่
เหลือขวาปะเหลือสองเห็นปะ
มันไม่มีใครเอาลงจริงๆวะ
เฮ้ยมันต้องแบบ10ตี้อ่ะโดนโถมอ่ะทีเดียว
ทีเดียวเดี๋ยวพบเดี๋ยวตาหน้าขอไปอยู่ตึกโรงพยาบาลแล้วมาโถมให้หมดเลยอยากโดนโถม ใครที่สนายอยู่อ่ะ ล้อเล่นนะ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับ เอารถเก็บให้
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยยังไม่หันเห็นตัวแม่งเลย
เฮ้ยพีทแป๊บนึงเหมือนมันจะมีเยอะกว่าหนึ่ง
แม่ง โอ้โห มันคมมันคมมันคม
ตอนนี้ส่องอยู่แป๊บนึง เราต้องรีบทำอ่ะเราจะได้ไปหาคนอื่นฆ่าต่อ
เราเอาไงเราเอาไง
เรากินยาน้ำแล้วเราไปชาร์จมันกันพิษ
เอาไง
สองจะโคมไหมหรือสองจะตามไปมีบักกี้อยู่คันหนึ่ง
ไปดิไปดิ ไปดิ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวฉีกไปตรงไอ้นี่ก็ได้
คิดว่าเราไปด้วยกันเลยไหม
ไอ้หน้าสะพานอ่ะ
สามคนเลย
ไปพีท
ไป
เนี่ยเดี๋ยวสอง
นี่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 
มาจอดหน้าถนนเรา
เอ้ยเราชนไอ้นี่ไหมตรง
เดี๋ยวดีไปชนบ้านเดี๋ยวดีไปชนบ้านกับพีท
บ้านนกฮูกไหม
ใช่เดี๋ยวไปชนบ้านกับพีท
นะ
โอ้ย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 แปลกๆนะแปลกๆนะพีท
เฮ้ยโห
เอ้าเชี่ยมีคนอยู่ตรงนี้นี่ว่าเอ้ามันมีคนอยู่ตรงนี้
ล้มล้ม เอาดิ
พีทหันมาช่วยหน่อย
มันล้มมันล้ม
พีทที่จะตายแล้วล้มหลายรอบแล้ว
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งว่ะ
ช่วยด้วยล้มหลายรอบแล้ว
โอเคโอเคดิเดี๋ยวรีบแซดไปเลย
กำลังไป
ช่วยด้วยครับพีท
กำลังไป
เรารักนายเรารักนาย
ช่วยด้วยครับ
เรารักนาย
ภาระจริงตายแล้ว ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
โอเคนะสอง
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละทุกคนเราต้องรักกันไว้เราต้องเกาะกลุ่มกัน
เฮ้ย มันเหลือตัวหนึ่งมันเหลืออีกตัวหนึ่งมันเหลืออีกตัวหนึ่ง
ได้
พีทพร้อมปะพีทพร้อมปะ
มันเหลือสองพีทยิงไปตัวเอ้ยมีขวาตัวหนึ่งนะพีทไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงดิไปเลย
โอเคเอ้ยนั้นมันเหลืออีกสองมั้ง
พีทมี smoke ปะพีทมี smoke เรา
ไปเลยไม่ต้อง
มี
ไปชนกัน
ห่วงดิไอ้เหี้ยอะไรมาเนี่ย ไปเลยไม่ต้องห่วง ดิ
smoke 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 มันไม่ห่วงหรอก
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไปเลยไปเลย
ไม่ห่วงไม่ห่วง
ไปเลยทุกคน
พีทล่าสุดอยู่ตรงเนี้ย
ไปเลยนะสอง
ไปเลย
นี่นะสองเรามาแล้ว
ไปเลยทุกคนไปเลย
ไป
แต่ถ้าที่นอกรอบหน้าก็รีบมาชุบหน่อยนะจะตาย
เฮ้ยนี่มันอยู่เนี่ยบ้านนี้ไหมนะสองเฮ้ยโอ้โหแม่ง
หมดปะ
ตรงกลุ่มแม่ง
เออ
ยอดเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ่เย็น
นี
ใจเย็นใจเย็น
เออ
เดี๋ยวโดนนะ
วันนี้น่าจะเห็นนะสองอยู่ในกลุ่มไหมกลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งอ่ะไปก็ติดตามก่อนเลย
ลง วันนี้น่าจะโดนดราม่าอยู่นะวันนี้
โว้ย โว้ยไม่กลัว
เออ
เออ
บ้านระเบียงเนี้ยเปิดนะประตูเนี่ย
ดูให้
เฮ้ยมีคนวิ่งพีทโล่ง
เฮ้ยเห็นเหรอ
โอเค เฮ้ยมีรถจอดด้วยหน้าบ้านอ่ะ
ทิมเลยปะล่ะทิมเลยปะล่ะ
ได้ ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ไปเลยได้ไป
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
แล้วเนี่ย
ทิมเลยปะล่ะ ตรงพีทมีปะ
เดี๋ยวขอปิดบ้านนี้ก่อนพีท
มีตัวดาว
ตัวดาวอยู่นี่
เฮ้ยมี
ตัวดาวอยู่บ้านนี้พีท
พีท
บนระเบียง
ตัวดาวอยู่บ้านนี้
ใช่
ตัวดาวอยู่ด้านนี้
ไม่ดาวนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิเช็คข้างบนก่อนแป๊บนึงนะ
<laughs> ไม่ดาวนี่หว่า
ได้
เฮ้ยพีทไอ้บ้านนั้นมันเล่นง่าย
ชั้นไรอ่ะพีท
ชั้นสองระเบียงอ่ะ
พีทบ้านนั้นมันปีนขึ้นระเบียงได้นี่ไฟให้ห้องใหญ่ เอาเหี้ยไฟข้างนอกเฉย
โอเค
เนี่ยบันไดให้ เฮ้ยมันโดดป่ะ
เฮ้ยเหมือนมันกระโดดเลยว่ะ เฮ้ยระเบิดระวังระวัง
เฮ้ยระเบิดดิไหนวะระเบิดไหน
อุ้ย
ไหน โคตรอันตรายโคตรโหดไป อันนี้รถมันใช่ปะ ขโมยเลยละกัน
ใช่
ไป
เติมน้ำมันให้
เดี๋ยวขับดูข้างบนแป๊บเดี๋ยวมา
แล้วมันยิงกันอยู่อ่ะ
ใช่เหรอเออว่ะมันยิงกันอยู่นี่ว่ะมันน่าจะยิงกันแถวข้างนอกเลยงั้นนะ แถวนี้มันไม่ได้ยินเสียงเลย
ซ้ายมีคนที่
ใช่เหรอ
ใช่เห็นปะวิ่งอยู่
ไป
ไงพีทเห็นบ้าง
โล่งเลยพี
ห้องน้ำอ่ะเฮ้ยห้องน้ำ
วิ่งอยู่นั่นน่ะ
มี
อ่ะ
ห้องน้ำอ่ะ
ปิดห้องน้ำ
เอ้ยมันทำไมวิ่งงั้นล่ะ
น่าจะบอดพีทเอ้ยน่าจะบอดสอง
เออมันวิ่งแบบ เหลือ2
เอ้า
เฮ้ยเหลือสอง
ตัวเหลือ
แม่
คนแล้ว
100
งตรง
ว่ะ
นัดอ่ะ
นี้เหรอ แรกวอร์มใช่ไหมเกมแรกเราวอร์มไหม
เออตาแรกบอมเฉยๆเฮ้ยสองเห็นป่ะวิ่งอยู่
อ่า
ไปสองหนึ่งสองสาม
โอ้โหแม่งขี้แตก
เนี่ยคนไทย
เนี่ยแหละคนนี้แหละ
เหลือคนเดียวเลย <laughs> รวมพลัง
รวมพลังสเปรย์ตัวนั้นอะ
อืม
เช็คก่อนเช็คก่อน เชี่ยใครวะด้านนอกนี่วะ โอ้โหตกใจหมด
อ้าวโอ้
ตกใจหมด
ขี้แตก
ชุดล่าแชมป์ทุกคนเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยไก่อ่ะทุกคน
กี่ชั่วโมงรอบนี้เรื่อยๆครับผม
โอ้
เรื่อยๆเลยอ่ะพี่
โยใครได้ MVP ใครได้ MVP ครับใครได้ MVP
จียังไม่รู้เลยจะลงกี่โมงยาวๆยาวๆวันนี้เพื่อนเยอะวันนี้เพื่อนเยอะ
ใครได้ MVP ครับใครได้ MVP ครับ ใครได้มีบักแดงกูได้